กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมอยู่ผมนะวันพีซเวอร์ชั่นใหม่ส่งท้ายปีนะ store เวียดนามมาแล้วจ้า งานดีภาพสวยมากเนาะฉาก title แรกก็อัดไม่ทันขออภัยด้วยนะ ก็ก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านมา top up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup นะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าเป็น Wuthering Waves Sestero Cabal PUBG Free Fire RVP มีโปรโมชั่นทุกวันนะ Star City โปรโมชั่นยังถูกนะยิ่งเติมยิ่งถูกนะสำหรับทางซานรับเติมทุกแพ็คทักมาเลยจะมีแอดมินคนรายการนะและแอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามในลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะปักหมุด stream ทุกครั้งและก็ใต้คลิปทุกครั้งนะเติมเกมเติมถูกเติมไวต้อง OverTopup นะครับผม มา เดี๋ยวเราเล่น ต่อเลยนะฮะกับ ไอ้นี่นะฮะวันพีซเวอร์ชันแรกของเรานะฮะ อันนี้ก็เล่นต่อเลยอันนี้น่าสนุกสนุกเลยอะผมบอกเลยว่าภาพสวย งานดีมากนะฮะ แต่เป็นเวียดนามนะเนี่ยผมรอว่าเวียดนามจะมาเมื่อไหร่มาจริงๆแล้วนะ ตอนนี้รอแต่นารูโตะดราก้อนบอลแค่นั้นเองนะ ฮะเท่ไหม แต่ว่าเวอร์ชันนี้จะมาในแล้วรูปแบบ น่ารักน่ารักการ์ตูนเท่ๆ ตัวกระเปียกอะไรประมาณนี้นะ เนี่ยอันนี้เหมือนเวอร์ชันนั้นเลยอะ จำไม่ได้ชื่อนานแล้ว ที่ผมเคยพา stream นะ นี่จะเป็นแบบตัวเล็กๆการ์ตูนนะฮะ เดี๋ยวผม stream ต่อสองวันพีซเลยนะ นี่บาร์กี้ คือถ้าตามในเรื่องก็ต้องเจอบาร์กี้ก่อนเนาะ นี่แล้วงานไวด้วยนะครับผม ไปเยี่ยงเลย ห้ามพลาดสาวกวันพีซ ของดีก่อนปีใหม่เนี่ย เอ้ยไอ้นี่มันตีหมู่เลยนี่ว่า อย่างนี้ไวดีเนาะ นี่ครับผม มันแจกลูฟี่ไม่รู้ร่างอะไรนะครับ เนี่ยดูดิ แค่เลเวล1ต่อเลเวล4ตายหมดอ่ะงานไวนะงานไว เดี๋ยวดูจุดรีถึงหรือเปล่านี่นะครับมาหมู่บ้านอูซบนะฮะ ก็ตามในเรื่องเป๊ะๆนะฮะ โอ้โหน่าจะมีหลายด่านนะน่าดู ไปเยี่ยงนะครับ ย้ำนะเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดแล้วนะห้ามพลาดนะ ก็ใส่หน้าฉาก title ลงทะเบียนก็ กดฝั่งขวาสุดนะ แล้วก็ใส่ชื่อจะเอาชื่ออะไรผมก็ M2 Game นะแล้วก็รหัสผ่าน2ครั้งนะฮะอันสุดท้ายก็เมลอะไรก็ได้ปลอมเมลปลอมนะฮะใส่ไปเลยนะฮะ จะรีดีก็ logout ออกไปเหมือนเดิม ง่ายๆ เฮ้ยแต่ว่าด่านหนึ่งมันเยอะจังวะ <laughs> นี่มันจะไม่ให้เราอัพอะไรเลยนะเนี่ยเลเวล1ยาวเลยนะ เอาไป โค้ดแจกมันยังไม่มีนะฮะ ยังไม่มีโค้ดเลยอันนี้ ใครมีโค้ดก็เอามาวางในใต้คลิปให้หน่อยนะ นี่ฮะโอ้โหตาเหี่ยวน่ารัก <laughs> อันนี้ก็เท่ไปอีกแบบนะฮะ ศัตรูก็อันนี้เจอบ่อยมากนะ หมานี่ เฮ้ยอย่าบอกมันมีตั้งกี่ด่านมาเนี่ยดูดิ นี่ฉลามอาร้องแล้วนะ ถ้าเป็นการ์ตูนก็ประมาณตอนที่90นะกว่าๆนะ บุกฉลามอาลองนะผมก็ดูถึงแค่ตอนนั้นแหละเพราะว่าโอ้โหมันมีเป็นพันตอนนะ <laughs> ดูไม่ไหว โอ้โหเลเวล9เจอเลเวล1ผมว่ามันให้เราอัพอยู่นะแต่ว่าเราไม่ได้อัพ นี่พับจอได้ด้วยนะครับผม มันก็ไม่สอนอะไรเลยนะฮะ <laughs> ตายอย่างเนี้ย ไม่สอนอะไรเลยนะอันนี้เดี๋ยว อัพยังไงวะเนี่ย ร่าง SR นะครับ ภาษาที่คุ้นเคยเวียดนาม เวียดนามก็ยังดีกว่าจีนนะจีนนี่โอ้โหแทบอะไรไม่รู้เรื่องเลย ก็ล่อไปเลยครับผม60ใช้ได้ยาวแน่นะตัวนี้ อ้าว กดตรงนี้โอเคนะ เอ้าผมจะอัพต่อแล้วเนี่ย แต่ว่ามันมีน้ำยาตั้งเยอะนะฮะ700,000 กว่านะ พอเงินหมดนะฮะนี่ โอ้โหหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน5 ล้าน ซื้อ5,000 5 ล้าน โอ้โหอะไรจะขนาดวะ <laughs> เวอร์ชันนี้หนักเหมือนกับเวอร์ชันที่เราเล่นประจำอยู่เลยนะ หนักเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็มีอยู่คนเดียวด้วยนี่ครับทำตาม quest ไปก่อนนะฮะ ผมว่ามันแจกเยอะมันเลยไม่แจกโค้ดเรานะนี่ ไอ้ยะ ใบกระชาล่ะ เอาโอเคนะ อ้าว โอ้นี่อย่างเท่เลยดูดิ แต่ยังไม่ปลดนะฮะ แล้วมันให้เรามาทำไมเนี่ย <laughs> ไปลุยก่อนนะฮะ ตอนนี้ผมอัพมาเต็มที่ครับโป้งเดียวหายแน่นอนนะฮะไปเยี่ยง เถอะนะฮะไม่กลัวครับผม ดูเลเวลซะก่อน โอเค เฮ้ย มันพับจอได้ครับ พับจอได้แต่ว่า10ใบเราล่ะนี่600อุ้ยมันแจกเยอะนะเนี่ยว่าแล้วทำไมมัน ผมว่าแล้วทำไมมันไม่นี่ ไม่มีโค้ดมันแจกเยอะของมันเองนี่ไง โอ้มันแจก VP ถึง5เลยครับผม5ยัน6เลยเนี่ย เราต้องเลือกเอาว่าจะซื้ออะไรเนี่ยครับผม ดูดิ เอาอันนี้นะคุ้มกว่า เฮ้ย VP 7ก็ได้เหรอ โอ้โห VP 7คุ้มกว่า8 9อ้าวมันซื้อ VP ได้หมดเลยนี่หว่าเนี่ยขอให้มีเพชรเนี่ย ดูดิ ผมลองเอา VP นี้ก่อนแล้วกัน น้อยๆเนี่ย จะไปเปิดหอยทากนะฮะ นี่ พอก่อนเลย หอยทากมีเอาเศษด้วยนะฮะ300ก็เอาหอยทาก VP 2ไม่มีมีแต่เศษกับน้ำยานะฮะเก็บไว้ก่อน โอ้โหแจกอย่างนี้เลยผมว่าแล้วทำไมมันไม่มีโค้ดวะ ก็ใครไปขอเพจก็ได้นะเอาทิ้งลิงก์เพจมีเพจด้วย อ้าวรับไม่ได้ ตอนนี้เราก็ไปเปิดนะครับผม นี่20ใบ ดูดีๆนะครับผม จุดลีน่าจะเลยมาแล้วแหละ <laughs> โอ้โหมิสเตอร์ทู เฮ้ยมาแล้วโอ้โหคาลิฟ่าเหรอ โอ้โหได้อะไรวีวีนะฮะ เฮ้ยมันออกง่ายอย่างนี้เลยเหรอวะ SR ชอปเปอร์ โอ้โหเบิ้ลกระจุย อ๋อแดง โอ้โห ไอ้เหี้ยออกง่ายอย่างนี้เลย แดงน่าจะดีที่สุดนะครับผม โอ้โห <laughs> ตัวเท่ๆมาบ้างไปเลย โซโลอย่างนี้ก็น่าใช้อยู่ กระดูกมาเพียบเลย โอเคไม่ต้องรี ไปดูหอยก่อนนะฮะหอยทาก นี่หอยทากกระเป๋าเรา อ้าวหอยทากมันคืออะไรวะ 4-5 ดาวมันเปิดตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย ชิบหายแล้วหอยทากเปิดตรงไหนวะ ไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปเปิดระบบเอาแล้วกัน อ๋อแต้มไม่รู้หอยทากเปิดตู้ไหนนะน่าจะมีตู้ให้เปิดอยู่มั้งผมว่านะ นี่ quest เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราใช้โซโลล่างกากไปก่อน นี่เอามาใช้ให้หมดพวกนี้ ไอหมีนี่มาไง SR นะ เดี๋ยวจัดตรงนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวรอพวก SR ก่อนแล้วนี่ด้วยนะ โซโล โอ้โหโซโลไม่ได้ลง โอเค จับไปก่อนจับไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาแปลนะฮะ ลูฟี่ต่อยทีเดียวก็ตายแล้วมั้งเนี่ยนะ นั่นไง ต้องเอาลูฟี่ออก ติดเลือดไหล อันนี้ buff โอเค นะฮะ ดีไม่ดีไม่รู้นะแต่ว่าได้ตัว buff tank ด้วย โอ้โซโลแม่งตัวกากเลย นี่ buff เนี่ย โดน buff ไปทั้งแถวหลังแถวหน้าเลยวะตัวนี้ดีวะ นี่ฮะ น่าสนใจนะผม นี่ฮะมัน buff 3ตัวเลย ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปเปิดระบบกันใน stream นะฮะ ต่อจากวันพีชนั้นก็ต่อวันพีชนี้เลยเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม